อย่าจับนะแม่ กระเป๋าใบเนี้ยแพงมากเลยนะ
ทีแม่หนูไม่ให้จับแต่กับเพื่อนหนูไม่ว่าอะไร
เพชรเม็ดงามขนาดนี้น่าจะได้หลายตังค์
นั่นมันแหวนต้นข้าวนี่
ถ้าคุณเอาแหวนกลับมาไม่ได้ ก็จะไม่มีงานแต่งงานเกิดขึ้น
คุณ
น้องดาววีคิดสมาย
อย่าจับนะแม่
ทำไมแม่จะจับไม่ได้ละต้นข้าว
แม่กระเป๋าใบนี้หนูเก็บเงินซื้อเกือบ2 ปีเพื่อเป็นรางวัลให้ตัวเองเลยนะแม่
แม่ก็แค่จะเอาไปวางไว้ตรงอื่นแม่จะเช็ดโต๊ะ
แล้วแม่มือเปื้อนหรือเปล่าหนูกลัวว่าถ้าแม่มือเปื้อนแล้วมาจับกระเป๋าหนูกระเป๋ามันจะเปิด
เปล่าลูกมือแม่ไม่ได้เปื้อน
แต่แม่ก็จับผ้าคีริ้วอยู่ไงมันเกือบจะมาโดนกระเป๋าหนูแล้วแม่รู้ไหม
ถ้าหนูกลัวมันเปื้อนนักก็อย่ามาวางตรงนี้สิลูก
จ้าจ้าจ้า นั่งก่อนพวกแก
ขอบใจจ้ะ
นึกไงมาหาฉันถึงบ้านเนี่ย
ก็พวกฉันคิดถึงแกไง
คิดถึงเหมือนกัน
น้ำเย็นๆจ้ะลูก
มาค่ะแม่
ขอบคุณค่ะแม่
จ้า
ขอบคุณครับแม่
อุ๊ย กระเป๋าคอลเลคชันใหม่เหรอ
ใช่จ้ะ กระเป๋าใบเนี้ยแพงมากเลยนะ
โอ้ยสวยเลิศหรูมากเลยอะ ฉันขอดูหน่อยได้ไหม
ได้อยู่แล้ว
อันนี้
สวยไหมคะ
สวยมาก
บีมฉันว่ากระเป๋าใบนี้ก็เหมาะกับแกดีนะ
อุ้ย จริงเหรอ
จริงสิ นี่วอ ซื้อให้บีมเขาสักใบสิ
โอ้ย ถ้าให้วอเขาซื้อให้ฉันคงได้ใช้ชาติหน้าละมั้ง
โหบีมก็พูดเกินไป
แกจะยืมไปใช้ก่อนไหมล่ะ
ไม่เอาหรอกฉันเกรงใจ
ถูกใจไหมครับ
ถูกใจมากเลยค่ะ
อ้าวกลับกันมาแล้วเหรอลูก
ครับคุณแม่
กินข้าวกินปลากันมาหรือยังล่ะ
เรียบร้อยแล้วครับคุณแม่
ไหนไปซื้อแหวนมาแม่ขอดูหน่อยสิลูก
ได้จ้ะ นี่จ้ะแม่
โอ้โห ว้าว
เป็นไงจ๊ะ สวยไหม
อย่าจับนะแม่
เออคุณแม่ คุณแม่ลองใส่ดูไหมครับ
ไม่เป็นไรจ้ะลูก แม่คืนนะ
ขอบคุณจ้ะ
คุณ เดี๋ยวผมไปต่างจังหวัด2-3 วัน ฝากคุณเก็บแหวนไว้ด้วยนะ
ไม่ได้แล้วค่ะ แหวนตั้งเกือบ200,000ฉันไม่กล้าเก็บไว้หรอก
แต่ถ้าผมเก็บไว้ ผมกลัวมันจะหายนะสิ เพราะผมต้องเดินทาง
ที่ห้องแม่มีตู้เซฟเดี๋ยวแม่เก็บไว้ให้ก็ได้จ้ะ
ไม่ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันเก็บไว้เองก็ได้ค่ะคุณ
ไหนบีม เอาแหวนมาดูสิ
นี่
อุ้ย
เอ๊ะ นั่นมันแหวนต้นข้าวนี่
เพชรเม็ดงามขนาดนี้น่าจะได้หลายตังค์
ใช่ แล้วเราจะเอาไปไว้ที่ร้านไหนดีอะ
ร้านเฮียงวดไหม เขาน่าจะให้ราคาดี
ดีดีดีงั้นเรารีบไปกันเลยดีกว่า
ไป
ไป
หนูไม่เชื่อหรอกจ้ะแม่ ว่าเพื่อนรักของหนูเขาจะเอาของหนูไปขาย
แม่พูดจริงๆนะลูก
แม่ แม่อย่าใส่ร้ายเพื่อนหนูเลยดีกว่าค่ะ
ต้นข้าว ทีแม่หนูไม่ให้จับ แต่กับเพื่อนหนูไม่ว่าอะไร แม่พูดอะไรไปหนูก็ไม่เชื่อแต่อะไรที่เพื่อนหนูพูดหนูเชื่อจนหมดใจ
แม่ แม่อย่าเป็นแบบนี้ได้ไหมจ๊ะ ฮัลโหลค่ะคุณ
นี่คุณเอาแหวนไปให้คนอื่นได้ยังไง
ไม่ได้ให้นะคะ บีมเขาแค่ขอยืมไปเป็นตัวอย่าง เพราะว่าเขาก็จะซื้อเหมือนกัน เห็นบอกว่าถ้าซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวจะรีบเอามาคืนค่ะ
แล้วตอนนี้เพื่อนคุณอยู่ไหนล่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ยังติดต่อไม่ได้ทั้งสองคนเลย เดี๋ยวฉันลองโทรหาอีกรอบก่อนนะคะ
ของสำคัญขนาดนี้คุณยังรักษาไว้ไม่ได้
คุณก็ใจเย็นก่อนสิ
แหวนวงนี้คือตัวแทนความรักของเรานะ คุณจะให้ผมเย็นได้ยังไง ถ้าคุณเอาแหวนกลับมาไม่ได้ ก็จะไม่มีงานแต่งงานเกิดขึ้น
คุณ
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร เดี๋ยวแม่ช่วยตามหานะลูกนะ
ทำไมไม่รับเนี่ยบีม โอ๊ย
คุณ สรุปเรื่องแหวนยังไง เพื่อนคุณเอามาคืนหรือยัง
ยังเลยค่ะ คุณคะ ฉันขอโทษนะ เดี๋ยวฉันจะพยายามโทรหาให้อีกเรื่อยๆเลย
ช่างมันเถอะ ผมว่าคงไม่ได้คืนแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะกลับไปทำงานเก็บเงิน เพื่อซื้อวงใหม่ให้คุณ แต่คงต้องลงไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะครับ เพราะรายได้จะได้เยอะกว่า
ค่ะ
ระหว่างที่ผมไม่อยู่ คุณก็ลองคิดทบทวนตัวเองดูแล้วกัน ว่าการที่เชื่อใจเพื่อนมากเกินไปมันเป็นยังไง
แบ็คลูก ไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละลูก
แม่ แม่ไปเอามาจากไหน
แม่ได้ยินว่าเพื่อนหนูจะเอาไปไว้ที่ร้านเฮียงวด แม่กับเฮียงวดเป็นเพื่อนกัน เขาก็เลยให้มาก่อน เดี๋ยวหนูไปแจ้งความนะ เฮียงวดเขามีหลักฐานตอนที่เพื่อนหนูเอาไปไว้
แม่ หนูขอโทษนะ ที่ผ่านมา หนูทั้งไม่เชื่อใจแม่ แถมยังว่าแม่อีก หนูขอโทษนะจ๊ะแม่
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
มือที่คอยไกว
แม่เข้าใจ
แปลมือที่จูงเรา
ไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง
เดิน คนที่คอยปลอบโยนตอนเราร้องไห้คนที่คอยบอกรักรักเรา
เร็วๆโฟมเร็วๆวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะลูก
คุณแม่ ถ้าไม่ทันโรงเรียนนี้ก็ไปโรงเรียนอื่นได้นี่คะ
ไม่ได้ หนูรู้ไหมว่าโรงเรียนนี้เขามีชื่อเสียงที่สุดในย่านนี้เลยนะ
ค่ะ คุณแม่
ไปไปเร็วๆเข้า เร็วลูกพร้อมถึงแล้ว เออพันลง
ครับ
ห้องผออยู่ตรงไหนเนี่ย
อ๋อ ชั้นสองห้องขวามือเลยครับ
เขาไม่ได้สอบใช่ไหม
ไม่ได้สอบครับ
แล้วรู้หรือเปล่าเขาใช้เกณฑ์อะไรในการคัดเลือกนักเรียน
อ๋อ ไม่ทราบเลยครับคุณผู้ปกครอง เชิญข้างบนได้เลยนะครับ ขออนุญาตนะครับ
ไม่รู้อะไรสักอย่างมีหน้าล่ะถึงได้เป็นแค่พันโลง
คุณแม่คะคุณแม่ คุณแม่แบ่งหนูด้วยนะ
มออะไรข้างบนใช่ป่ะโอเค ไปลูก
เร็วๆลูกเร็วๆ โอ้ น้องดาวอยู่นี่ก่อนนะลูก
ไปไหนคะคุณแม่ คุณแม่ มันไม่ใช่เงินเรานะคะคุณแม่
เฉยๆเถอะนะลูก เผื่อหนูไม่ผ่านการคัดเลือก จะได้เอาเงินนี้ยัดให้โรงเรียนไง ไปเถอะลูก
ค่ะคุณแม่
ผู้ปกครองสมัยนี้แล้วจะสอนลูกได้ยังไงเนี่ย
ฟองน้ำเดี๋ยว
ทำไมล่ะนิชา
สวัสดีลุงเขาก่อน ลุงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกสวัสดี มาคัดเลือกเข้าโรงเรียนเหรอ
ใช่ค่ะ
อ้าว แล้วผู้ปกครองหนูไม่มาด้วยเหรอลูก
หนูไม่มีผู้ปกครองหรอกค่ะ หนูอยู่กับยาย
ไม่เป็นไรลูก แล้วมาคัดเลือกทั้งสองคนเลยหรือเปล่า
หนูไม่ได้เรียนหนังสือหรอกค่ะ หนูมาเป็นเพื่อนเขาเฉย
อ้าว แล้วทำไมไม่เรียนล่ะลูก
ๆ ฟองน้ำเขาไม่มีเงินเรียนค่ะ เขาเลยตัดสินใจไม่เรียน
โอ้ แล้วหนูอยากเรียนหรือเปล่าลูก
อยากค่ะ
งั้นหนูไปรอที่ชั้น2นะลูก เดี๋ยวท่านผอ.มา
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณลุง สวัสดีค่ะ ฟองน้ำ นั่นเงินนี่
จริงด้วย คุณลุงคะคุณลุง
อะไรเหรอลูก
เงินคุณลุงหรือเปล่าคะเนี่ย
อ๋อ เงินของลุงเองแหละ
คุณลุงคะ คุณลุงจะเก็บเงินแบบนี้ไม่ได้นะคะ มันไม่ปลอดภัย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะคุณลุง
ขอบใจนะลูก
หนูไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกสวัสดี นี่แหละอนาคตของชาติ ไม่จำเป็นต้องมีต้นทุนสูงก็ทำความดีได้
เดี๋ยวเสร็จแล้วเราไปกินสเต็กเนื้อโกเบกันนะลูก
เย็นนี้เราไปเปลี่ยนสียางจัดฟันอะไรดีลูก สีอะไรดีคะคุณแม่
หิวไหม ไม่อะ
แหวะ แค่เอาลวดตากผ้าไปดัดฟันทำมาเป็นคุย
เน่ป้า อบรมลูกหน่อยนะ
ไม่ต้องมาสอนฉันหรอก DNA ฉันอะผู้ดีเก่า
หืมตบกันไหมป้า
ทำไม
คุณแม่
โถ นึกว่าแน่
ขออนุญาตนะครับ
คุณลุง
ท่านผอ.แจ้งว่าอีกสักครู่ท่านจะขึ้นมานะครับ และโควต้าของนักเรียนจะมีแค่2คนเท่านั้น ที่จะได้รับคัดเลือกเข้าโรงเรียนนี้ ขอตัวก่อนนะครับ
หนูไม่ต้องกลัวนะโฟม หนูต้องเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอน เพราะบ้านเรารวย
ค่ะคุณแม่
หนูไม่ต้องกลัวนะ เพราะตอนนี้เรามีเงินแล้ว
อุ๊ยท่านผอ.มาแล้วลูก
สวัสดีท่านผอเลยลูก
นี่มัน
คุณลุง
ใช่ ลุงเอง
ท่านผอ.แล้วทำไมท่านถึงต้องปลอมเป็นภารโรงล่ะคะ
ทำไมน่ะเหรอ ก็เพื่อที่จะทดสอบคัดเลือกนักเรียนที่จะเข้าเรียนในโรงเรียนนี้ยังไงล่ะครับ
แล้วท่านผอ เลือกหรือยังคะว่าใครจะได้เข้าเรียน
เลือกแล้วครับ
แล้วท่านเลิกใครเหรอคะ
คนที่ผมเลือกก็คือ
อะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่า
ยินดีด้วยนะลูก หนูทั้งสองคนได้รับคัดเลือกเข้าเรียนโรงเรียนนี้
จริงเหรอคะท่านผอ
จริงลูก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อะไรกันเนี่ยฉันไม่ยอม ท่านใช้เกณฑ์อะไรในการตัดสินคะ
ใช่ แบบนี้มันลำเอียงกันชัดๆ
ลำเอียงเหรอ พวกคุณทำตัวของพวกคุณเองแท้ๆ
คุณแม่แบ่งหนูด้วยนะ คุณลุงคะคุณลุง
อะไรเหรอลูก
แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะคุณลุง
ขอบใจนะลูก
ท่านผอ.คะฉันคืนเงินให้ก็ได้ค่ะ
ท่านผอคะหนูขอโทษค่ะ นี่ค่ะเงิน หนูคืนค่ะ
เงินจำนวนนี้ยังไงพวกคุณก็ต้องคืนอยู่แล้ว ไม่อย่างนั้นก็ติดคุก
แบบนี้ก็แสดงว่าลูกดิฉันไม่ได้เรียนที่โรงเรียนนี้หรอคะ
โถ คุณแม่
เฮ้อ เดิมทีผมจะรับแค่2 คน แต่ก็สงสารเด็ก เอาอย่างนี้ ผมจะให้โอกาสพวกคุณ คุณจะต้องสอนลูก ในสิ่งที่ถูกต้อง
ค่ะได้ค่ะน้องดาวลูกการที่ขโมยเงินเป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่าทำแบบแม่เด็ดขาดนะลูก
ค่ะคุณแม่
แม่ผิดไปแล้วลูก
โฟม
ค่ะคุณแม่
สิ่งต่างๆที่แม่สอนหนู ไม่ว่าการขโมยของการเห็นแก่ตัวมันเป็นสิ่งไม่ดีทั้งนั้นเลยนะลูก
อ้าว แล้วที่คุณแม่ไปดูถูกคนเข็นผักในตลาด อันนั้นโอเคไหมคะ
ไม่ลูกการดูถูกเหยียดหยามด้อยค่าผู้อื่นถือว่าเป็นสิ่งไม่ดีร้ายแรงเลยนะลูก
ค่ะคุณแม่
เด็กเปรียบเสมือนผ้าขาว ถ้าเราแต่งแต้มอะไรให้เขา สิ่งนั้นจะติดตัวเขาไปจนโต
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน